เรียบร้อย เมื่อเช้าใส่ไปกี่ถุง5 ถุง หมดเรียบร้อยแล้วครับ5 ถุงครับ เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไง แรงไหม
กลัวแต่แป๊บกลัวแต่อะไรนะมันเสีย
ก็ดูอ่ะเราอย่าไปยิงโดนมันวะ
แป๊บแค่ผ่านๆนะ
แค่ผ่านๆไง
อะไรหลบได้ก็หลบ
เราก็ยิงแต่ด้านล่างด้านข้าง
ให้อยู่ข้างบนอ่ะยิงด้านในก่อน
เออไม่ต้องไปยิงข้างหรอกอยู่ข้างบนยิงข้างบนไปเลย ข้างยังค่อยลงมาเดินยิง ไปแล้วครับอีกชุดหนึ่ง วันนี้แดดดีมาก เอา เดี๋ยวไปดูผลงานหน่อยไป ไปดูผลงานหน่อยครับ โน่น มิมล้อเหล็ก Channel ครับ อัปเดตผลงานให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่ เอ๊ะดินด่วนไปไหนวะ นายดินด่วนไปไหน โอ้นั่งอยู่นู่นดินด่วนนั่งอยู่นู่น
นี่ครับขนทรายครับ
โอ้
ได้ลูกพ่วงมาจากไหนครับ
มาทำอะไรกันครับเนี่ย ฮะ
มาเกาะติดสถานการณ์นะครับ
มาทำอะไรกัน
เกิดมาไม่เคยเห็นครับ
โอ้
มันยอดมากพระเจ้าจอร์จ
<laughs>
มันยอดจริงๆครับ
สุดยอดเลยบ่
ครับผมโอ้พระสงฆ์มันเห็นเนื้อเหล็กเลยครับ
ทำไมมันเป็นเหมือนเพชรเลยอ่ะ
โอ้พระสงฆ์
นี่ครับ
เดี๋ยวต้องรอพวกไหนเคยตรงนี้เนี่ยจะได้รู้
โอ้
นี่คือลักษณะของก่อนพ่นนะครับนี่คือก่อนพ่นเดี๋ยวจะให้หมอตาลพ่นตรงนี้ดูครับ
ไหน นี่ตรงสนิมนี่
นี่ก่อนพ่นนะครับ
สนิมนี่ นี่
เดี๋ยวค่อยดูมันจะไปหมดเลยเนาะ
ไม่เหลือแล้ว ใช่
ส่งแรงใจให้ไม่ได้ช่วยด้วย ส่งแรงใจให้ 1,100 ท่าน
อืม
ดูจมูกแกวะ
โอ้ทรายนี่ทำไมมันดีเถอะ ทรายอะไรนี่
อ๋อ
ใครกินได้อาปากเร็ว
รุ่นไหนครับ
มันซาเบตเลยอ่ะ
ทราย ทรายร่อนมาแล้วไง
อ๋อ
อ๋อสุวรรณภูมิ
ถ้าใช้ทรายก่อสร้างเรามันไม่เยอะกว่านี้
ครับ
อันนี้เป็นทรายร่อน
ครับ
โอเค
ครับ
ใครมาตรงนี้ครับตรงนี้แน่นอนเลย
อ๋อครับ
ทรายมันซาเบตเลย
ภาพก็จะใส่ทรายอะไรนะครับ
อืม
ขอสัมภาษณ์หมอตาลนะครับเป็นยังไงบ้างเลยนะ
ครับ ไม่ครับต้องเร่งครับเพราะว่าเดี๋ยวฝนมาเนี่ยงานเข้าเลย ต้องเร่งงาน ช้าไม่ได้ ต้องเร่งทำแข่งกับฝนด้วยนี่
ตัวแก่นี่ ไม่ไปไหนครับ
นี่ฝนมานี่ไปเลยเด้นี่ เสียเลย สนิมขึ้น
ถ้าฝนมาเป็นไงพี่จบเลย
ฝนมาสนิมขึ้นเลย
ก็ต้องมานี่อีกทีหนึ่ง
คือต้องฉีดพ่นเสร็จเป่าลมแล้วก็
เป่าลมแล้วก็
พ่นสีต่อเลย
เอา ไอ้นั่นไอ้อะไรนะ พี่พ่นจับสีไหมนี่ไม่จับเหล็ก
ฮะ ฮะ
พ่นจับเหล็ก
ไม่ครับ
เอาสีจริงเลยเหรอ
สีโจตันเลย
แจ๋ว
ลงโจตันเลย
ไม่มันก็ไปหมดแล้วเนาะ
ไม่ต้อง มันไปหมดแล้วนี่นะ
แค่ว่า ก็เดี๋ยวปั๊บเราก็มาเก็บอีกทีนึง ไม่เจียไม่อะไรเลยพี่
ก็เดี๋ยวให้เขาเจทีหลังเนี่ย
เราเจียตอนขึ้นแล้วก็
เราอันนี้มันไม่ยากหรอก
ค่อยเก็บสีเอา
เราค่อยเก็บ ที
เราเอาหลักๆก่อนนะ
โอ้สวัสดีครับ โอ
สวัสดีค้รับ
สวัสดีงามๆ นี่
คุณมุกนึมมอนนออาจารย์อด มาได้ไงจ่าพนม จุกระครับ
จ่าพนมจ่าพนมครับ จ่าพนมหรือจ่าเจรวะ
นี่ไงหมวกกันน็อกไงนี่พากันหา
เออพอดีเลย พอดีเลยได้หมวกใสพอดีเลย
มาแล้วได้ประโยชน์เลย
<laughs> เออได้ประโยชน์เลยด้วยนี่ โอ้
สนุกสนานครับมากับทีมโทหนึ่งนะครับไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมื้อเที่ยงด้วยครับ
เอ็ง
เสียตินเลี้ยง
ยิงไปโดนมันก็ไม่เป็นไรเท่าไหร่เด้แป๊บมาเป็นไหม
ไหน ไปเรายิง
เฉียดเฉียดวะ
เฉียดเอาหวา
ยิงเฉียดเฉียดเอา นี่ไง
มันออกเป็นลำไม่ใช่นี่มาตัด
ตกเป็นเม็ดแล้วไง
ไม่พ่นไปเลย
ไม่เวลาออกนะไม่มันมาเป็นเม็ดแต่ว่าเป็นลำ
ตอนตีมันไปปุ๊บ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 
เดี๋ยวเราจะรอดูตรงนี้นะว่าเวลาโดนแล้วมันไป
หลุด
กระจุยกระจาย
ถอดหมวกมา ฮะ แน่จริงๆจะเอาหมวกไปยิงทรายเนี่ย
จริงยืมหมวกจริงๆนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นเลย
จริงๆดิ ไม่ได้พูดเล่นถอดมา
ในจาพนมมาเยือน
พอดีเลย
เอาหมวกมาส่ง
ถอดให้อาจารย์ออสเลย
ให้ยืมหมวกพ่นทรายหน่อย
โน่นให้หมอตาลนั่น ไปถอดหมวกให้หมอตาลตาลเอาหมวกกันน็อกใส่
ได้ไหม
ได้ก็หมวกกันน็อกนี่แหละดีแล้ว นี่ทายกหมวกกันน็อกทา นี่หมวกกันน็อกนี่
นี่ก็ร้องก็ถ้า
เอาหมวกกันน็อก
ไม่ต้อง
มันดูง่าย
เดี๋ยวค่อยชมอีกทีหนึ่ง
เนอ นั่นแหละ
แก้ว
มึง
จอจานระยัก
เอา
แก้ว
พร้อมหรือยัง เอาขึ้น
เปิดลมก่อน
เป็นไงมองชัดไหม โอเคนะ เปิดเลยครับ
ไปครับปล่อยทรายครับ
ออกไหม ออกยัง ยังไม่ออก เอาไปแล้ว
ปล่อยทรายเยอะเกินพี่
ฮะ
ปล่อยทรายเยอะเกิน เปิดแรงเกินเดี๋ยวมันหมดไป
บอ ปิดไว้มันก็ลงไม่ทันอีก โอ้ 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 นี่จานออด โอ้ฝุ่นเยอะมากเลยอ่ะ ตายสิ ไปตายสิ เอาไปดูกันต่อ โอ้ โอ้จานออดชี้โอ้เอ้ยโน่นโน่นโน่นเออ อืม อ่า เดี๋ยวให้หมอตาลมายิง เดี๋ยวให้ยิง เอา ออกแล้วออกแล้ว ลุยกระจายเลยครับ โอ้ เอาพลาดไม่ได้เลย แรงมากแรงมาก เดี๋ยวดูครับ ดูครับ โอ้ เนื้อเหล็กเลยอ่ะ ดูแป๊บ ดูครับโลโก้ไม่ชูครับ สะอาดมากเลย โอ้ ดูครับหมอตาลยิง แหม งามมาก อะไร ฮะ
มึงว่าเขาไม่ฝีมือมาใส่หมวกกันน็อก
เออ มาเลยทางเที่ยง
ใส่หมวกกันน็อกไงถ้าเขาว่าเขาไม่ฝีมือ
นายจะยิงอะไร ฮะ
แต่ผมลากสายยาวไปนู่นเลยไปข้างหลังเลยมันเดินอ้อมได้ง่ายอยู่
ลากอ้อม
ได้ไหม โอเคไหม
ต้องฝั่งนู้น
ฮะ
ได้อยู่นะ
ยังไม่รุดเลย
โอเคไหม ฮะ
ตุยหมดเลย
เหนียวเลยนี่
มือ
ยิงเลยนี่สายพวกนี้โดนนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร
ไหน ไม่เป็นไรอ่ะ
ยิงได้ใช่ไหม
ยิงได้อยู่
แต่อย่าให้มันโดนเต็มลำอ่ะ
เนาะโดนเฉียดเฉียดเนาะ
กดอย่างเงี้ย
ตั้งเฉลียบลงเลยยิงโดนเฉียดๆไม่เป็นไรหรอก
ตั้งแฉลบลง
ฉลับนี่
ครับ
ถ้ามันโดนเต็มๆอ่ะมันจะทะลุแต่ถ้าเฉียดไปเงี้ยมันจะไม่นี่
นี่ไม่โดนนี่เนาะ ออกไหมนี่
แต่ซ้ายนี่เม็ดใหญ่เลย
หืม
เม็ดใหญ่ไม่ใช่เม็ดใหญ่กว่าอันนี้เลย
โอ้ยิงแล้วสวยดีว่ะเจ๊
ฮะ
ยิงแล้วงามดีครับ
งามบ่
งามงาม โอ้ได้ค่อยเองดูแต่ว่าเอง ยอดเลยครับ
โอ้ช่างโบว่ะสุดยอดเลยว่ะ
ออกหมดเลยเนาะ โอ้โหลึกเลย
ออกหมดเลยนี่ถึงเหล็กนี่ นี่เหลือหน่อยๆ นี่ นี่ ยิงงี้เลย เล่นฝั่งนู้นก่อน
ยัดเลยดิ
ฮะ
สายจัดฉาก
พักก่อนครับ พักเครื่องก่อน อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม